สลามนะคะ วันนี้เรามาทำแกงพะแนงเนื้อสไตล์ร้านเดียน่านะคะ อ่า มีเครื่องแกงพะแนงนะคะ มีหัวกะทิ มีหางกะทิ มีเนื้อนะคะ เนื้อสันในก็ได้สันนอกก็ได้นะคะ กะปิ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกชี้ฟ้าซอย แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะ อันดับแรกนะคะ นี่เป็นหางกะทิ เราใส่ประมาณสองกระบวยหางกะทินะคะ แล้วก็เราเอาเนื้อลงไปรวนเลยค่ะ เราก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อจะสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรารวนไปสักพัก เราเติมน้ำปลาประมาณนิดหน่อยนะคะ นะคะ สุกประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เรามาใส่หัวกะทิค่ะ ตามด้วยหางกะทิค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ให้หัวกะทิแตก แตกมันนิดๆ พอหัวกะทิเราประมาณนี้นะคะ เดือดประมาณนี้แล้วก็เราจะมาตักไว้นิดนึง ใส่เครื่องแกงพะแนงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกะปิ เราเติมหัวที่เหลือให้หมดเลยนะคะ แล้วก็หางที่เหลือให้หมดเลยค่ะ พอทุกอย่างเริ่มเดือดใช่ไหมคะ เติมน้ำตาลปี๊บเลยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ อ่า พอทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว เรามาเติมเนื้อที่เรารวนไว้ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ พอเราใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วก็เราก็ชิมเลยนะคะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ พอเขาสุกประมาณนี้นะคะ เราโรยพริกเลยนะคะ แล้วก็โรยใบมะกรูด เสร็จแล้วนะคะ แกงพะแนงเราหน้าตาแบบนี้